สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 3006 Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับซีรีส์ MinecraftSurvival 1.16 เดี๋ยว วันนี้ ผมน่าจะทำการซื้อของกับ npc ซึ่ง npc ผมจะซื้อน่าจะเป็นไอเนี้ยอะไร Librarian ใช่ นี่ผมให้ npc มันมีอาชีพเพิ่มเนี่ย ผมใส่นี่เข้าไป จำชื่อมันไม่ได้ นี่ไอพวกนี้ละอาชีพพวกนี้ Librarian นี่ผมจะเอากระดาษมาขาย ให้ได้เอ็มเป็น emerald แล้วเราก็จะไปแลกไอ้ mending จากตัวไหนวะ นี่เดี๋ยวน่าจะตัวนี้แหละ ใช่ไหม ใช่ นี่ไง librarian mending 14 14 emerald เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปเอา กระดาษ ที่ เอ้ย เราไปเอา sugar cane เพราะว่าผมปลูกไว้เยอะมาก ไม่เยอะหรอกแต่ว่าผลผลิตมันดีมาก นี่ไง เอาไม่ใช่ ดูนี่ นี่คือผลผลิตของมัน โอ้ครับได้ทั้งสองชุดกว่า ไปขาย ไปขาย เอา ออกสิเฮ้ย โอเค โอ้ iron golem มันตายไปหลายตัวแล้วเนี่ย iron golem อ่ะ นี่ซื้อของหน่อย ซื้อของหน่อย ซื้อมา เอามาให้หมด ชิปหายละ ไม่พอ ได้แค่6เม็ดเองอ่ะ ไอ้นั่นก็ขายแพง ไอ้นี่ก็ ให้น้อยไอ้ นี่เรามีกระดูกอยู่นี่ว่ะ กระดูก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  อยู่นี่ โอ้ มีตั้ง12อัน ใช้เป็น bone meal เอามาทั้งหมดเลยแหละ เจอหมาแล้วค่อยไปนั่งฟาร์มสเกลใหม่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เนี่ยแป๊บเดียวขึ้นอีกละ ขึ้นเร็วมากเลยนะ sugar cane ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้า ไปทุบต้นมันอีก เดี๋ยวปลูกเพิ่ม มาเดี๋ยวเราขุดทางน้ำเอาไว้ก่อน ขุดตรงนี้ปึ๊บ ขุดตรงนี้ ปึ๊บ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 เอาแค่นี้พอ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ตึ๊บ โอ้นี่ไม่ใช่นี่ ปึ๊บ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 พับพับพับ หมดแล้วเหรอ เอาผิด เอาใส่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยจะมาอุตส่าห์จะมาทำการค้าเราเอานี่ไปขายได้นี่ ใช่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  เดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว รื้อให้หมดแปลงเนี่ยแหละ ไม่ต้องสงสัยนะว่าเวลผมไปไหนหมด เอาไปแจกในนรกหมดละ เจอแมกมา 2-3 ตัว เสร็จปุ๊บก็โอ้ได้เยอะมากเลยเนี่ย ปลูก ปึ๊บ จะได้มีผลผลิตในครั้งต่อไป ปลูกไปปลูกปลูกไก่ไม่ต้องมา จับไปทำไก่ย่าง โอ้เหยียบเป็นว่าเล่นเลย เฮ้ย ไม่ยุ่งอยู่ได้ ฮึบ เก็บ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 ปลูกเก็บแล้วปลูกเอามาอีก ปลูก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 ไปปลูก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 ไป ไปเดี๋ยวเราไปดู NPC ไอ้นั่นก่อน NPC Farmer โอ้อุตส่าห์จะมาทำ Librarian ไม่ได้ แล้วคราฟกระดูกมาทำไม ถามแค่นั้นแหละ ให้ emerald มาแค่6สวัสดี farmer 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 ขายอะไร โอ้โห เสียงแมงมุม ไปหาตัวอื่นดีกว่า มีตั้ง3ตัว อยู่ไหนหมด อยู่ไหนหมด เดี๋ยว ทำไมมันไปไหนหมดอ่ะ NPC เดี๋ยวจากหมู่บ้านเหรอ ก็ยังอยู่นี่ ไอ้นี่ยังอยู่ ไอ้นี่อยู่ไหม ไม่อยู่ บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ ไม่คิดจะถอกมาทำงานกันเลยหรือไง หรือว่าตายไปแล้ววะ เดี๋ยว มีแล้วก็เร็ว2ตัว ผมเหมือนได้ยินเสียงสเกลมันอยู่แถวนี้นะ อุตส่าห์ถมโมโหเต็มเลยเว้ย โอ้ย นี่ไงสเกล โอ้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 ไม่ยุ่งไม่ยุ่งแล้วจ้าไม่ยุ่งแล้วจ้า farmer อยู่ไหนหมดวะเนี่ย ทำไมเหลือแค่ตัวเดียวอะ คนในหมู่บ้านไปไหนหมดอะ อะไรวะแลกได้แค่นี้อุตส่าห์จะมาทำคลิปนานๆซะหน่อย อยู่ไหนหมด มีแต่ librarian หน้าเลือด งั้นเดี๋ยวรอ sugar cane โตแล้วกัน ไปครับเดี๋ยวไปดูตอน sugar cane โต
2,000 years later.
โอ้ยนั่งฟาร์มมาตั้งนาน ดูดิคุณผู้ชม ได้มาเยอะมากเลย โอ้เต็มไปหมดเลยโอ้โห สเกลโคตรเยอะเลย แต่ยังไม่ฟาร์มหรอก นอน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 ให้เช้า ไปแลกของเอ้ย craft ก่อนดิ craft กระดาษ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 เอามา เอามา ดูดิจะได้เท่าไหร่ เผลอๆมันไม่พอขายด้วย หรืออาจจะพอ อยู่ไหน เฮ้ยซอมบี้มาบุกหมู่บ้านเหรอ ไม่ได้มาดูเลยเนี่ยอยู่ไหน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  librarian librarian มานี่หน่อยโอ้ unbreaking ไม่เอาหรอก unbreaking ไม่เอา เอาอันนี้ เอาอันนี้มา เอาให้หมดเลย ได้แล้ววันนี้ mending โอ้หมดละอยู่ไหนอีก นี่ เอามานี่ให้หมด เอามาให้หมด โอ้มี30ก้อนละ อึ๊บ เอาหมดแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้เขียวไม่เอาเขียวไม่ยุ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ที่ต้องการหาไม่เจอ อยู่ไซวะ มาคุยอะไรกันตรงนี้เห็นอีกตัวหนึ่งไหม NPC ขาย mending อยู่ไหน คุณผู้ชม สรุปแล้วไอ้ NPC mending นั่นน่าจะตายไปแล้ว ผมวิ่งหาตั้งนานไม่เจอ มีอยู่แค่2ตัวเองในหมู่บ้านตัวเนี้ย มีไอตัวนี้ เฮ้ย ยังแลกได้อีกก็แลกเลย โอ้ย แล้วตัวนั้นมันหายไปไหน โอ้แล้วโอ้โห ไม่เลย เดี๋ยวค่อยมาทำฟาร์ม npc โอเคครับ งั้น part นี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ